น่ากินมากเลยอ่ะหกสิบบาท
นี่ค่ะได้มาแล้ว
ก็เดี๋ยวจะพาไปบาร์ลับๆ
ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะนุ่นพาไปดูปลามาแล้วนะคะที่ Sea Life Bangkok สยาม Ocean World นะคะ ที่พารากอนนี้
โชว์ให้ดูด้วย
แล้วเดี๋ยวขาดไม่ได้เลย เรื่องกินถูกป่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนุ่นจะพาไปกินทะเลทอดตรงศาลาแดงชื่อทะเลทอดศาลาแดงนะคะ ไม่ไกลจากสยามพารากอนนี่เอง เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าเขาบอกว่าที่นั่นน่ะไม่มีที่จอดรถก็คือว่าเราคนหนึ่งจะต้องเดินลงไปซื้อ แล้วก็อีกคนก็คือต้องวนรถนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาขึ้นรถอีกทีหนึ่งไปต่อคิวซื้อ แต่ว่าตอนนี้ทุกคน ฝนจะตกแล้วบ้าบอ ดูซิว่าภารกิจการกินของนุ่นเนี่ยจะรอดหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ คนแล้วนุ่นก็มาถึงแล้วนะคะ กับร้านทะเลทอดศาลาแดงค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะลงรถไปซื้อกันนะ
ราคาก็จะมีหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาท นี่ค่ะตามนี้เลย มีกุ้งมีปูแล้วก็มีปลาหมึกนะคะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ อันนี้ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงค่ะ มีของเติมไม่เรื่อยยามสองทุ่มอยู่ทุกวันจันทร์ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ พี่คะเอาแบบรวมอะค่ะ
สามอย่างไซส์ไหนดีหกสิบร้อยร้อยห้าสิบไซส์ตามนี้เลย
เอาหกสิบบาทค่ะ ทุกคนได้มาแล้ว อันนี้นะคะของนุ่นนะหกสิบบาทค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าอร่อยอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะ น่ากินมากเลยอะหกสิบบาทคือเยอะมากเลยอะค่ะ นี่เริ่มมีคนมาต่อคิวซื้อกันแล้วนะ อยู่ตรงนี้เองค่ะศาลาแดงตรงแยกศาลาแดงใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะได้มาแล้ว โอ้ ทะเลทอดศาลาแดงของเรา เดี๋ยวลองมากินกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง อืม น่าจะ ซื้อกล่องละร้อย อืม ได้ยินเสียงตอนกัดปะ อืม โคตรเด็ด บอกเลย อร่อยว่ะ ไม่มันด้วยค่ะทุกคน แล้วก็กรอบๆฮะฟังเสียง คือไม่ควรพลาดจริงๆ ใครไม่เคยมา แนะนำให้มาลอง บอกเลยว่าสิบเต็มสิบ อ่ะ อืม very good ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะ มืดแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาไปบาร์ลับๆ วันนี้ไหนๆเราก็พาเที่ยวกรุงเทพแล้วเราก็ต้องพาไปบาร์ลับๆที่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้กำลังจะขับรถไปที่ห้าแยกลาดพร้าวค่ะ ร้านชื่อ Root Bar ค่ะ แล้วก็บาร์เนี้ยจะอยู่ในชั้นใต้ดิน เราต้องกดลิฟต์นะคะ แล้วก็ไปที่ชั้นใต้ดินแล้วที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่า ไม่มีดนตรีสด ไม่มีเบียร์สด ไม่มี เอ่อ ไม่มีเมนู ไม่มีอาหาร ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย แล้วเราจะสั่งเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย คือนุ่นก็ถามเขานะว่า อ้าว ถ้าเป็นแบบเนี้ย แล้วนุ่นจะสั่งยังไง เขาก็บอกว่าสั่งตามความรู้สึกของลูกค้าจ้า เขาจะจัดเมนูมาให้เราตามความรู้สึกของเราตาม feel ของเราตอนนี้แบบ สมมติเช่น ถ้านุ่นอกหัก พี่คะอกหักจังเลยเสียใจมาก อยากจะ move on เราก็บอกเขาไปเลยแล้ว เดี๋ยวเขาจะจัดแก้ว move on ให้เรา เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวลองดูนะคะว่า บาร์ลับๆนั้นจะเป็นยังไง ตามไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวขับรถกันนะทุกคน ไปเลย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นุ่นมาถึงกันแล้วนะคะ กับร้าน Root Bar เป็นบาร์ลับๆ แต่ว่า เนี่ยเท่าที่มองหน้าร้านอะยังไม่เห็นป้ายร้านเลยทุกคน Root Bar อยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าวนะคะ แล้วก็ ที่จอดรถก็จะหายากนิดนึง แล้วก็ไม่มีป้ายร้านด้วยทุกคนลับมาก แล้วเดี๋ยวนุ่นต้องกดลิฟต์อันนี้นะ เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนอาจจะมองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย เรากำลังลงแล้วค่ะทุกคน ทุกคนนุ่นมาถึงแล้วนะคะ กับบาร์ลับๆจริงอ่ะ อันนี้ต้องจองล่วงหน้าด้วยนะ อ๋อค่ะ คือจริงๆอ่ะนุ่นอ่ะมาตรงเวลา แต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียกตรงเวลาเพราะว่าเราหาที่จอดรถไม่ได้เราก็เลยมาเลทห้านาทีแล้วแบบ มีคนมาตัดหน้า ได้ที่นั่งก่อนเราอ่ะเออก็เลยแบบเสียเวลาเดี๋ยวทีนี้ก็จะต้องรอว่าเราอ่ะจะได้ที่นั่งหน้าบาร์ตอนไหน เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มมีคนออกแล้ว เดี๋ยวเราได้ที่นั่งบาร์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าเป็นยังไง ได้สั่งเครื่องดื่มกันเนาะ
รับดื่มเป็นอะไรดีครับ
เอ่อไม่มีเมนูเหรอคะ
ได้
ไม่มีเมนูไม่มีอาหาร ไม่มีเบียร์
ไม่มี
ไม่ไม่มีดนตรีสดไม่มีไวน์
ไม่มีไวน์
ดื่มตามที่เราอยากจะทานโอเคนั้นวันนี้นุ่นขอเป็นเอ่อ รู้สึกอยาก อยากได้แก้วเปิดที่ให้ความรู้สึกสดชื่นคือเมื่อวาน
แก้วสดชื่นสดชื่นใช่ไหม
เพิ่มโซดาเป็นโซดาเมลอนนะครับ จะมีกลิ่นเมลอน
หน้าตาดีอยู่นะ หอมมากทุกคนมันแบบ หอมกลิ่นแบบผลไม้ fruity เลมอน ใช่ไหมเลมอน หอม รู้แล้ว ฉันนึกออกแล้วเมลอน ใช่กลิ่นคล้ายเมลอน เมลอนกับเลมอนเหรอ ไม่รู้ แต่อร่อยค่ะสดชื่นสดชื่นแก้วนี้ก็คือขอพี่เขามาเป็นแก้วเปิดแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวทานไปอีกสักแก้วสองแก้วแล้วค่อยขอแก้วปิดกันแล้วกันนะคะ <laughs> เจอกันค่ะ ว้าวแก้วนี้น่ารักจังเลย
ได้แล้วครับผม
ขอบคุณค่ะ แก้วนี้ของนุ่นนะคะขอ feel
ใช่โรสแมรี่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้ว
บอกไว้อโรมาของผม
โอ้เยอะมากเลยอะใช้ไม่ทัน
แน่
ว้า
ได้แล้วครับผม
ว
first impression ครับผม
แล้วเขาบอกว่าแก้วเนี้ยคือ แก้วนี้คือแก้วรักแรกพบ ถ้าเราจะเอาไปจีบใครก็คือถือแก้วนี้ไป เพราะว่ามีใบเดียวทั้งร้านนะ อ่าโอเค
ดื่มนี้เป็นดื่มที่คือตัวตนของพี่ตามที่ผมเข้าตีความออกไปได้นะครับ คือ ซึ่งผมว่าตัวนี้เหมาะกับพี่ครับ แอบแซบครับผม
แอบแซบ
ตั้งชื่อว่าแอบแซบ
ขอ
แอบแซบไม่ต้องแต่งไม่ต้องตกแต่ง
ขอ เราไม่ได้แอบนะ เราแซบจริงอ่า
ไม่ต้องแต่งให้มันเวอร์หวาพี่
อ๋อ
แต่งภายนอกดูเรียบง่าย ใช่
อันนี้นะคะ น่าจะเป็นแก้วสุดท้ายของนุ่นนะคะ ชื่อแก้วว่าพบรัก นี่น่ากินมากเลยแล้วก็ อร่อย หลงรักแก้วนี้แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะ ก็นุ่นก็พาไปที่สยามโอเชียนเวิลด์แล้วก็ไปกินทะเลทอดกัน แล้วก็มาเจอกันต่อเลยที่ Root Bar แล้วก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กับช่องไปไหนดี แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีเพจนะคะ ฝากติดตามกันด้วยชื่อเพจเที่ยวไปกับนุ่น ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แบบกำลังสบายสบายชิลๆบรรยากาศดีถ่ายแล้วใช่ไหม แพนไปทางอื่นสิแพนต่อเลย